สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็เอาละค่ะตามใจสำหรับนะคะ แฟนๆในแฟนเพจนะคะ ที่อยากจะให้หวานพูดถึงเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่จะต้องมาอัปเดตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่านะคะ คุณจางรั่วอินในหรือว่าจางรั่วหยุนในบทของสวยเจียโม่จะจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องอัจฉริยะแห่งต้าหมิง แต่เขาก็ยังเดินทางมาไม่ถึงหนานชิ่งสักทีนะคะ ไม่ถึงแคว้นชิ่งสักที <laughs> เปิดกล้องไม่ได้สักทีนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้ยินข่าวอะไรเลยนะช่วงนี้ แต่ว่านะคะมีแต่ข่าวที่แบบทำร้ายจิตใจอย่างเช่นฮ่องเต้ก็จะไม่ใช่คนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ท่านอาอูจูของพวกเราก็จะไม่ใช่คนเดิมแล้วเช่นเดียวกัน โอ้ยอันนี้เสียใจมากเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ประเด็นที่หวานอยากจะมาพูดถึงก็คือเราไปพูดถึงตอนจบของเรื่องในนิยายต้นฉบับกันเลยดีกว่านะคะ ตอนที่ท่านจักรพรรดิเนี่ย <laughs> พ่อของพระเอกนะคะ ไปแบบว่าอุ้ย จัดการกับอูจู ตอนนั้นท่านอูจูกำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย แต่ว่าด้วยความแบบว่าความมืออยู่ไม่สุขนะคะ อยากรู้อยากเห็นค่ะ ของท่านจักรพรรดิชิ่งนะคะ ก็แบบว่าไปโอ๊ยผ้าหลังผ้าดำมันมีอะไรนะคะ ก็ไปเหมือนกับว่าสะบัดนะคะ เอาผ้าผูกตาของท่านอาอูจูของพวกเราออกค่ะ ก็เลยโดนนะคะ เรียกได้ว่าแสงรุ้งระวีปะทุนะคะ <laughs> มันก็คือเลเซอร์นั่นเองค่ะ เข้ามาก็ทำให้ทางด้านของฮ่องเต้นะคะเดสมอลเล่งเท่งไปเลยนะคะ ตายค่ะ เรามาพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดท่านอาเนี่ยมีความสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าเกิดว่าเปิดมาตั้งแต่แรกเนี่ย เรื่องมันจะจบเร็วไหมนะคะ <laughs> ทำไมถึงต้องให้ไปเปิดตอนจบเลยของเรื่องนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าท่านที่อ่านนิยายต้นฉบับมาแล้วก็เดี๋ยวถ้าอ่านภาษาไทยมานะคะ อย่าลืมนะมาคอมเมนต์นะคะ มาแชร์ความคิดเห็นกับหวานด้วยนะคะ ก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นของหวานคนเดียวนะคะ ในการวิเคราะห์เรื่องราวว่าทำไมเขาถึงต้องแบบว่าให้เปิดผ้าคลุมตาของท่านอาอูจูของพวกเราแล้วทำไมอ่ะไอ้แสงเลเซอร์นะตรงนั้นน่ะมันถึงทำงานได้ในช่วงที่ปิดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีการต่อสู้มาหลายๆฉาก แต่ว่าก็ไม่มีการใช้อาวุธชิ้นนี้เลยนะคะ ในช่วงจบของนิยายต้นฉบับนะคะ เดี๋ยวนะหวานอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยก็ ข้าไม่รู้ว่าไอ้ผ้าสีดำผืนนี้ถูกคลุมมากี่ปีแล้ว และดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผูกมัดมาหลายร้อยหลายพันหมื่นปีเช่นนี้มาโดยตลอด วันนี้ไอ้ผ้าดำผืนนี้มันจะต้องตกลงมา แล้วจากนั้นนะคะก็คือท่านฮ่องเต้เนี่ยก็หนานชิ่งอ่ะก็แบบสะบัดนะคะ เอาผ้าออกค่ะ ทีนี้ก็จะมีแสงนะคะเลเซอร์เป็น ถ้าแปลในดิกชันนารีมันเป็นแสงรุ้งระวีปะทุนะคะเลเซอร์ออกมาจากกลางคิ้วของชายหนุ่มหล่อนะคะอู่จูพุ่งออกมาระหว่างดวงตาที่ชัดเจนแล้วก็ยืดหยุ่นส่องสว่างนะคะภายใต้จัตุรัสในวังเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็วิ่งผ่านร่างที่แบบใส่เสื้อคลุมมังกรสีเหลืองสดใสของจักรพรรดิชิงนะคะแล้วจักรพรรดิชิงก็คือถูกเผาอะเหมือนกับกลายเป็นมังกรที่ถูกเผาแล้วก็พระราชวังนั้นก็ลุกเป็นไฟทันทีทันใดนั้นพระพักตร์ของ จักรพรรดิหนานชิ่งก็เปลี่ยนเป็นความสงบในกองเพลิงนั้นนะคะทรงยืนพระวรกายนั้นยืนเนาะฮ่องเต้ยืนตายนะในเวอร์ชั่นที่หวานอ่านนะคะ <laughs> ก็เป็นอันว่านะคะในเรื่องนี้คือตอนจบของในเรื่องของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในเวอร์ชั่นที่เป็นนิยายต้นฉบับนะคะจากนั้นนะคะก็อูจูถือว่าชนะไหมนะคะแล้วก็ทางด้านของจักรพรรดิชิ่งถือว่าแพ้ไหมนะคะถ้าให้หวานวิเคราะห์หวานว่าเหมือนเขาจะเสมอกันนะเพราะว่ามันก็ถ้าเราดูตามอาการนะคะของการบาดเจ็บสาหัสการพัง ของวงจรต่างๆที่ช่วงกลางท้องช่วงหน้าอกของอูจูเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะอูจูเนี่ย กับท่านจักรพรรดิชิ่งก็ถือว่าแบบว่าหายไปอ่ะก็คือตายไปทั้งคู่นะสำหรับความคิดของหวานนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อ่านเรื่องนี้แล้วก็สามารถจะมาแสดงความคิดเห็นได้นะคะก็เหมือนกับว่า สำหรับจุดที่ว่าแพ้หรือชนะหวานก็คิดว่าทั้งคู่ไม่มีใครแพ้ใครชนะอะค่ะเพราะว่าก็ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วทั้งคู่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอูจูหรือไม่ว่าจะเป็นท่านจักรพรรดิค่ะทีนี้นะคะถ้าเพื่อนๆได้เจอไหมอ่ะหวานเจอแล้วนะเวอร์ชั่นการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะท่านอาอูจูของพวกเรานะคะในการ์ตูนอาจจะชื่อว่าโกตาเกะค่ะ <laughs> ชื่อเท่มากเลยนะคะโกตาเกะโอ้ไม่เอาไม่เอากลับมาค่ะเอาเวอร์ชั่นจีนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมี <laughs> ท่านผู้อาวุโสหลายท่านก็จะมา <laughs> ว่าหวานนะคะว่าหวานนี่พูดอะไรแต่ว่าหวานอยากจะบอกเฉยๆว่ามันมีเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะแล้วก็ท่านอาอูจูในเวอร์ชั่นการ์ตูนเนี่ยชื่อว่าโกตาเกะค่ะก็อ่านแล้วก็มันดีนะคะจากการต่อสู้นี้นะคะถ้าเรามองลึกๆไปเนี่ยหวานว่าเหมือนกับว่าทางด้านของจักรพรรดิชิงอ่ะจริงๆแล้วได้ต่อสู้กันอยู่กับเย่ชิงเหมยเลยค่ะถึงแม้ว่าร่างนะคะหรือว่าชีวิตของเย่ชิงเหมยจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าอูจู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานนะคะของเย่ชิงเหมยที่ทิ้งเอาไว้ด้วยก็เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศึกนะคะคือศึกระหว่างจักรพรรดิอู่ชิงกับเย่ชิงเหมยมันก็ยังคงมีอยู่มันเป็นแบบรู้สึกแบบ นับถือคนที่แต่งนิยายเรื่องนี้มากๆเลยนะคะคือความคิดลึกซึ้งสุดๆเลยอะค่ะถึงแม้ว่านะคะถึงแม้ว่าตัวของเย่ชิงเหมยจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วแต่เธอก็ทิ้งนะคะนางก็ยังทิ้งเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับจักรพรรดิชิงสามีของนางนี่แหละค่ะแล้วถ้าถามว่าอูจู่เนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองแบบมีดวงตาที่สามารถประหัตประหารแล้วก็ ขนาดนี้นะคะทำให้ระเบิดตูมตามได้ขนาดนี้เนาะหวานก็ว่าเขาไม่รู้ละค่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันคือเป็นสิ่งที่เขามีแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเองมีนะคะแล้วก็เย่ชิงเหมยก็ไม่เคยที่จะบอกความลับหรือว่าความลึกลับเนี้ยกับอู่จูหรือว่าไม่เคยบอกกับใครเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะส่วนตัวโกงนั้นนะคะเราก็ต้องเรียกว่าทางจักรพรรดิชิ่งนะคะท่านพ่อของฟ้านเสียนนี่แหละเป็นตัวโกงนะคะเพราะว่า จากการที่การกระทำของเขานะคะที่ต้องการจะ ชนะทุกอย่างแม้กระทั่งฆ่าลูกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเขาตายเพราะตัวเองจริงๆความอยากรู้อยากเห็นไงความแบบว่า อยากรู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ไอ้ใต้ผ้าสีดำที่คลุมตานี้อยู่นะคะไอ้เจ้าเป็นคนตาบอดจริงไหมอะไรไหมนะคะก็เลยเหมือนกับว่าไปเปิดแล้วไปกดสวิตช์ด้วยทีนี้นะคะมันก็มีคำถามอีกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอยู่ๆอ่ะมันจะสามารถจะ spark ออกมาได้อย่างนี้ไหมเลเซอร์นะคะก็สำหรับที่พวกเราอ่านมาเนาะถ้ามันมาขึ้นเนี่ยมันมาขึ้นตอนจบของเรื่องปรากฏขึ้นมาก็หมายความว่านะคะไอ้ตัววงจรตัวนี้มันจะต้องได้รับการกระตุ้นน่ะกระตุ้นจนถึงจุดนะคะที่พอเปิดสวิตช์แล้วมันก็จะออกมาเพราะว่าในช่วงปกติมันก็คงไม่ออกมานะเหมือนกับว่า มันปิดอยู่อ่ะมันชัตดาวน์อยู่แล้วพอมีคนไปเปิดมันถึงจะทำงานนะคะสำหรับเย่ชิงเหมยนั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงในตำนานอย่างแท้จริงเลยค่ะ <laughs> คนที่สามารถอยู่ใกล้ๆนะคะหรือว่าใกล้ชิดกับอูจูได้เนี่ยเท่าที่เราเห็นนะคะก็จะมีฟ่านเสียนนี่แหละใกล้ชิดที่สุดนะคะอยู่ในระยะที่แบบว่าประชิดตัวได้ก็คือฟ่านเสียนของพวกเราแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่เคยบอกเหมือนกันความลับนี้นะคะอูจูก็ไม่เคยบอกฟ่านเสียนหวานถึงคิดว่าอูจูก็คงไม่รู้ตัวละค่ะว่าเขามีนะคะ แล้วความกลัวของจักรพรรดิชิ่งที่มีต่อภรรยาของเขาเนาะต่อเย่ชิงเหมยนี่ก็เข้าใจได้แต่จริงๆแล้วถ้ามีภรรยาที่น่ากลัวขนาดนี้เก่งขนาดนี้ควรที่จะเป็นมิตรไหมอ่ะดันทำตัวเป็นศัตรูนะคะก็เลยมีของขวัญฝากไว้ให้ด้วยนะคะสามีสุดที่รักค่ะและก็แน่นอนว่านะคะมันเป็นการเรียงพล็อตของเรื่องนะคะแบบที่ผู้เขียนนะคะผู้เขียนผู้แต่งนิยายเรื่องนี้เขาเจตนาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าการต่อสู้มันมีไม่ใช่เฉพาะอู่จูคนเดียวนะคะมันก็ต่อสู้มาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทีมของทางฟ่านเสียนนะคะฟ่านรั่วๆเองก็มีการยิงปืนเนาะ M82A1 ด้วยใช่ไหมคะก็ฟ่านรั่วๆเราก็แม่นมากๆค่ะซึ่งไอ้ปืนชนิดนี้มันก็สามารถที่จะเล็งได้อย่างคือฟ่านรั่วๆสามารถจะใช้ได้อย่างแม่นยำในระยะทางแบบว่ามากกว่ากิโลเนาะกิโลครึ่งอ่ะ 1,500 เมตรนะคะซึ่งช็อตที่แม่นยำของฟ่านรั่วๆเนี่ยมันก็ทำให้จักรพรรดิชิ่งอ่ะล้มลงได้คือ คือบาดเจ็บได้แต่ว่าวิญญาณยังไม่หลุดจากร่างนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันก็มีทีมของฟ่านเสียนเนี่ยที่แบบว่าจัดการกับท่านจักรพรรดิชิ่งมาเรื่อยๆ ให้เกิดความบาดเจ็บมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็คือถูกเซตมาแล้วว่าอาวุธสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เย่ชิงเหมยนั้นฝากไว้ให้นะคะ นั่นก็คือ ตาเลเซอร์ของอู่จูนั่นเองละค่ะถ้าเราพูดถึงตามความเชื่อของจีนเนาะเย่ชิงเหมยก็คงเป็น ฮูหยินนะคะ เป็นภรรยาที่นอนตายตาหลับอย่างสงบแล้วล่ะค่ะ ในเมื่อของขวัญที่เธอฝากไว้ให้นะคะ สามีที่ฆ่าเธอคนนี้ได้จัดการนะคะ ก็เป็นจุดจบนะคะ เรียกได้ว่าค่ะจักรพรรดิชิงเนี่ยถูกฆ่าโดยตาเลเซอร์นะคะ ซึ่ง <laughs> เย่ชิงเหมยนะคะ ผู้เป็นภรรยาฝากไว้ให้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะหวานก็ขอจบประเด็นนี้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่า เพื่อนๆนะคะ จะได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ เคยอ่านนิยายต้นฉบับเรียบร้อยแล้ว ก็มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะคะ กับเรื่องนี้ก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นมาคุยกับหวานได้นะคะ เพราะนี่หวาน ก็วิเคราะห์ไปตามที่เวลาเราอ่านนิยายหรืออ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะเราก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆอะค่ะหวานก็เป็นคนแบบนั้นด้วยนะคะ ก็คิดต่อไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีให้แข็งแรงกันทุกคนค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ